ผมโอ้ เดินเดินมาเจอลิงอยู่บนรถ <laughs> โอ้มีลิงอยู่ข้างบนครับเสือแบทครับโอ้ทีมงานสบิวครับโอ้ นี่ครับผมเสือแบทครับ โอ้ว่าใครมาเกาะอยู่บนรถนี่ <laughs> โอ้ถึงนะ ไปดูรถสวยๆกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับด้านในครับ พาเดินเข้าหมู่บ้านครับ โอ้รถเยอะนะครับพี่น้อง รวมด้วยช่วยกันครับงานทำบุญครับเรา นะฮะ รวมด้วยช่วยกันครับโอ้บังฝุ่นใหญ่มากๆครับ ทมจรนับ อ๋อพี่น้องเดินกันต่อไปครับผม เราก็ รวมด้วยช่วยกันนะ บ้านโคกใหญ่ครับผม บ้านโคกใหญ่ครับ โอ้ทีมงาน ช่วยอาฮะ
FC นิกกี้
โอ้ขอบคุณครับผม โอ้
ไหน ลิดหน่อยลิดหน่อย
ทีมงานชายโสดโอ้ทำไมเอฉ่ำเท
ฮะ
โอ้เอสุดยอดเลย
จริงเหรอ
คนอะไรมาครับนี่ โอ้ สุดยอดจนาบ
ลิดน้อย
จันน้อยสายลิศ
ไหนตื้อ
โอ้ ลุงตื้อมัวลิศ
อยู่ข้างหลังตื้อ
หาลุงตื้อมาด้วยเจ้า
มากับรถตรงอ่ะ
เจ้าโอเค โอเคครับ โอ้ลุงตื้อก็มา พาไปชมนี่ครับ โอ้ นี่คือกระทะไอโน่ กูบ้าฮ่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 าโจ เอา เดี๋ยวผมพาไปดูกันเรื่อยๆครับตอนนี้เสเกียรติ มากับใครก็ไม่รู้สงสัยมากับแฟนหรือเปล่าครับ พาเด็กมาหรือเปล่าครับนั่น โอ้รถสบิวครับนี่ครับ ขอบที่อู่ สะอันนะ เดี๋ยวผมพากันเดินเข้าไปครับ เดี๋ยวผมพาชม ในหมู่บ้านโอ้เดี๋ยวผมพาดูสาวๆเสือถึง สาวสวยครับผม อัน สาวสวยครับพี่น้อง เอาละครับ เลยครับเสือเทิงพาเด็กมาด้วยครับนี่ครับแหม เดี๋ยวผมจะพา ดู สาวๆครับ นี่ครับ วันนี้สเกียรพาเด็กมาครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับเดี๋ยวผมจะพาเดินถ่าย สาวๆ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก โบกรถก่อนครับผมข้ามมา สวัสดีครับผมสวัสดีครับว้า มีแต่คนถ่ายหล่อๆน่ารักน่ารักเลยครับ ผมพามาดูรถ เดี๋ยวผม พาสัมภาษณ์คนถ่ายครับนี่ครับผม
เหนื่อยครับพี่น้อง
มีแต่หล่อๆสวยๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเสียอัน
เจปลาบึกบอกว่า
สวัสดีครับ
ดีเจปลาบึกบอกว่าเห็นสาวคนนั้น
จะเลีย
จะเลียเลยบอก
ผมจะเลียให้ล้ม
เลียเมียเขาบอก
เลีย <laughs> ถือนะ
ดีเจปลาบึกบอกว่าสาวสวย
มื
ทำนานอนะสอนนะ
อกล้องพอลิตนะ
ในมือกล้องไงพอลิตอ่ะ อันนั้นเมียเขา
อ๋อ เสียดายเนาะ
อันนั้นเมียเขาถ้าพัวเพลเราเจอกัน
เสียดายเนาะ
นั่นแหละถ้าพัวเพลเรายิบเลย
เลียให้ล้มครับ
เลียให้ล้มไปเลย
ครับเสียอันครับตอนนี้เอาหมูมา2 ตัวครับ
ตอนนี้หมูน่าจะสุกแล้วมั้ง
สุก
นั่นแหละไว้ตากแดดไง
<laughs> เสียอันนี่ครับผมวัวโลครับ สนใจนะอีสานใต้ดัมซิ่งครับโอ้รถดำราคาถูกสวย
รถเยอะจริงเป็นร้อยคันนี่ขนดินมาผมว่าถอยไม่ทันแน่นอน แต่คนที่ว่าจะเอาแมคโครมาถ้าดูอยู่ในนี้นะครับชี้แจงมาด้วยว่าไม่ได้เอามา ทีมงานไม่เอาแมคโครมาให้แมคโคร
เสียอันรถเฮมายังครับ
ที่แรกๆว่าจะไปย้ายมาแล้ว
รถเฮมายังครับผม
รถเฮอยู่ข้างหน้าสุด
โอ้สุดยอดเลย
นักดนตรีมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวผม
นะครับตอนนี้ดีเจปลาบึกเตรียมจะโกยดินหน้ารถ จะโกยดินหน้ารถเฮ
<laughs>
ลุม เอารถเฮมาเปิดเป็นกำลังใจช่วยกันตาขุดดินนะครับ ช่วยกันขุดดินปรับพื้นที่ให้
รถเยอะครับ หลายคันเลยทีเดียว
ตอนนี้รถน่าจะตันแล้ว
สวัสดีครับผมนี่ไม่ใช่การก่อม็อบไม่ใช่การก่ออะไรครับนี่คือเรากำลังจะไปทำบุญครับผมที่บ้านกระเทียมครับ เสลิฟครับกำลังถ่ายรถ
บ้านเทียมหรือว่าบ้านกระติมครับ
บ้านกระติมครับมะเร็งกระติมซอครับผม นี่ครับผมไม่ใช่การก่อม็อบไม่ใช่การก่ออะไรทั้งสิ้นครับนี่คือนะครับเราจะไปทำบุญ <laughs> เสลิฟ <laughs> เสลิฟน่ารักครับ รถที่ใหญ่ครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ โอ้สุดยอดครับมันจุดินมาเยอะๆเลยครับ นี่ครับผมโอ้ ทีมงานมาจากศรีสะเกษครับผมรถสวยครับ ซีรีส์500ครับเอา นี่ครับผมเรากำลัง ไปทำบุญกันครับที่บ้านกระเทียมครับผมนะฮะรถดำมีแต่คันสวยๆครับนี่เสลิฟครับเสลิฟเกือบโล เสลิฟเกือบโลรองเท้าเตะกางเกงตา
เฮ้ย ได้ยังเฮ้ย
เออ
เซียวเซียวเฮ้ย
เสลิฟครับสุดยอดครับ เราที่สุด เราที่สุด เราที่สุดในบ้านอายอง
แก็บกบ
บ้าน
บ้านแก็บกบ
โอ้ไม่ใช่บ้านอายองบ้านอะไรนะ
อะไร
บ้านอะไรนะบ้านพี่อะ
บ่าเว้ย
บ้านอะไรครับ
ไปจอดรถไป
<laughs> นี่ครับ ทีมงานสโมด ใช่ไหมครับผมจาก บ้านอุโลกครับ ผมพามาดูเสียอันเขายืนทำอะไรกำลังเครียดเรื่องงานครับคนสั่งรถดำเป็นแสนคันครับเสียอัน โอ้นี่ครับผมซีรีส์500ครับ สวยงามมากๆครับผมโอ้ มีแต่รถสวยๆเลยครับนี่คันนี้ครับ จัดเต็มครับผม สารใต้ดำแต่งโอ้สีเขียว สวยงามมากครับคันนี้ โอ้ โอ้ สวยงามมากๆครับแหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องนิคกี้สายฮาเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมพามาชม โอ้หลายคันเลยทีเดียวครับยาวเวงสะดุดเลยครับนี่โอ้โห นี่ครับโอ้เสียอันสุดยอดเลยครับโอ้นี่เสียอันกระโดดแล้วครับแหม สุดยอดเลยครับเสียอันจัดหมูมาด้วย2 ตัวโอ้หมูหัน สุด นี่เสียอัน เสียอันสายเรือ สายลึกครับแหม สวัสดีครับผมที่นี่ไม่ใช่การก่อม็อบที่นี่ไม่ใช่การอะไรทั้งสิ้นนี่คือเราจะไปทำบุญนะครับ เราไม่ใช่มาขายยานะครับเราจะไปทำบุญกัน ผิดพลาดต้องขออภัยผิดใจต้องขอรักวันที่เราพศที่ขออยากบอกสักหน่อยว่ายังรักกันอยู่ไหม นี่ครับเซเลบครับ สวยงามมากๆครับโอ้รถแต่ละคันนะ รถเสียเปาครับเสียเปาดอลลาร์ ผมพาไปชมครับเนี่ย ทีมงานจากศรีสะเกษครับผม ซีรีส์500ครับคันนี้ โอ้รถเยอะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิคกี้สายฮาด้วยนะครับ โอ้ ยาวกันเวงสะดืดเลยครับ โอ้มีแต่รถหล่อๆครับครับผม มีแต่รถหล่อๆครับทีมงานศรีสะเกษครับผม นี่ครับเด็กกล้าครับจัดหนักจัดเต็มครับ ดีครับ โอ้หล่อมากๆครับผมนี่เด็กกล้าครับ สวยงามครับผม รถพี่น้องจากศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม คันนี้ ก็หล่อครับสีมารถตำรวจครับสวยดีครับ สุดยอดครับผมสวัสดีครับ โอ้รถสวยครับผมรถสวย ซีรีส์500ครับ เรากำลังจะ ไปทำบุญครับ บ้านไฟไหม้ที่บ้านกระเทียมนะครับผม ทีมงานเรามาเต็มเลยครับรถเสียบอยรถพ่วงอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอะ นี่ครับผม สายบุญครับเราทำบุญที่บ้าน กระเทียมกันครับโอ้ โน่นรถเข้าไปในหมู่บ้านอีกตั้งเยอะตั้งแยะครับผมพี่น้อง มีแต่รถสวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนิคกี้สายฮาครับนี่ รถเสียอันครับคันนี้กำลังจะโต ครับผม สายร้อนครับขับครับ โอ้นี่ครับอิซูซุเท่มากครับ หล่อมากๆครับผมคันนี้ ว้าสามชาครับเซเลบ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนขับครับ โอ้ หล่อมากๆครับผม โอ้ เปิดโบแล้วครับแม่ นี่ครับรถจากอำเภอลำดวนครับเสรีย โอ้เสื้อฟอนเตอร์ เสื้อฟอนซาวแดนเซอร์ ว้า สามชาครับโอ้อันนี้รถ ของพี่วุฒิหรือรถใครก็ไม่รู้รถพี่วุฒินะครับน้องมะนาวมาครับ รถเสือติ้นครับผมก็ไม่ทราบกันครับ นี่ครับติงลี่ครับผม ติงลี่ดาวลัดครับ นี่ครับผมนะรถดำจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ กับไฟไหม้นะครับผม ช่วยโอ้ติงลี่ดาวลัด นี่ครับผม โอ้รถหลายคันเลยทีเดียวครับ นี่เจน้อยครับ โอ้รวมด้วยช่วยกันทั้งดินทั้งทรายทั้งหิน ทั้งปูนทั้งบล็อกนะครับโอ้พี่น้อง เราครับน้ำใจดีงามมากครับผม นี่ครับ จากศีขรภูมิครับผม ทีมงานนะ เกือบโลครับเสือเกียรติสป๊อกครับ นี่ครับทั้งหินทั้งทรายครับ บ้านไฟไหม้นะครับ บ้านไฟไหม้ครับผม เราก็เอาหินเอาทราย นี่ครับเสือเกียรติครับผม ทีมงานเกือบโลครับโอ้ ครับ ยอดเลยครับผม โอ้ โดรนบินขึ้นแล้วครับ นี่ครับเกือบโลครับผม ช่างโมดสปริงโต <laughs> สายลิฟครับ โอ้ ดีครับลูกพี่ใหญ่เราครับ นี่ครับรถสปอร์ครับโอ้มาจากจอมพระครับ ลานไพรครับคันนี้ อันนี้ก็ซิงไฮเทคครับโอ้สวยงามมากครับผมโอ้ รถเยอะครับพี่น้อง ดำจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ครับร่วมด้วยช่วยกันครับกับงานบ้านไฟไหม้เราก็พี่น้อง คนไทยด้วยกันครับเราก็ช่วยกันครับเอาหินเอาปูนเอาทรายเอาบล็อกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องนิคกี้สายฮาครับผมนะฮะ นี่ทีมงานจากสระบุรีครับก็มาครับนี่ โอ้ทีมงานศรีสะเกษก็มาครับคันนี้โอ้สวยงามมากๆครับ น่าจะเป็นเขียวน้ำทะเลครับคันนี้โอ้ สวยมากๆครับผม นี่ครับ สงสัยให้ถามโอ้คันนี้ เป็นฮิโน่ปีกนกครับ เท่มากๆครับโอ้ปุระก็มาครับหนุปุระกับอาเสมสองคนนั่งมอเตอร์ไซค์ นี่ รถกระบะก็มานี่ครับซีรีส์ครับผม ซีรีส์ครับ โอ้ สุดยอดครับหล่อครับผม นี่ครับทีมงานครับนั่งบนหัวรถครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับผมฮิโน่ รถกระบะก็มาครับไม่ว่ากันครับบล็อกครับโอ้ สุดยอดกันเลยทีเดียวครับผมนะรถดำจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับผมงาน บ้านไฟไหม้เราก็ขนหินขนทรายมาให้ครับอยู่ที่บ้าน โคกใหญ่นะครับโคกใหญ่ตำบลกระเทียมนะครับ อยู่ข้างๆกับถนนซีเลนครับผม สาย ปราสาท อุบลครับ ปราสาทอุบลนะเส้น24เราครับ รถดำเป็นร้อยคันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรามา กันไกลครับ เรามากๆครับผม เข้าแถวนะครับเรา คิวเข้าไปครับยาวเลยสะดือเลยครับผมนะฮะ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นครับผมนะฮะ นี่ครับเราเข้าหมู่บ้านครับโอ้ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่าครับ รวมด้วยช่วยกันครับโอ้รถเยอะมากครับวันนี้ครับ เป็นร้อยคันครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวเราชมเข้าไปเรื่อยๆครับ ทีมงานก็ถ่ายคลิปกันเต็มครับผมไม่ทราบว่าช่องไหนก็ช่องไหนก็ฝากกดไลค์กันทุกช่องก็แล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องนิคกี้สายฮานะฮะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ต่อแถวกันเข้าไปครับตอนนี้ก็ยาวครับวันนี้เสืออันอีสานใต้ดำแต่งก็ นะฮะ โอ้ จัดหมูย่างฮะ2 ตัวเลยครับผมงานนี้ครับ ทำบุญครับร่วมด้วยช่วยกันครับผม ทีมงานคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษไม่ทิ้งกันครับ เราร่วมด้วยช่วยกันนะ ยาวมากครับพี่น้องอู้ เดินสะดืดไปถึงข้างหลังครับเดี๋ยวผมจะพาชมครับ ตอนนี้น่าจะรถติดครับข้างในครับนู่นติดข้างในหมู่บ้านนะเป็นป่าอ้อยเลยครับ ทีมงานเรา รถเยอะมากครับนี่ โอ้ซีรีส์500ครับ สีเขียวมะนาวครับสีเขียวเลมอนครับ สวยมากครับผม ตัวนี้เป็น ซิงค์ไฮเทคครับ เขียวโกเบหรือเขียวมิ้นท์นะนี่ สวยงามมากๆครับผม ทีมงานครับ โอ้รถดำเพียบเลยครับผมพี่น้องโอ้มาจากนครราชสีมาครับ อันนี้มาไกลครับ อันนี้ทีมงานเกือบโลครับมึงใหญ่จวด โอ้เสียสันเด้อ โอ้สวัสดีครับผมโอ้เสียสันคิดถึงกันไม่ได้เจอกันนาน ไม่เอารถแห่มาด้วย
เริ่มมา
โอ้คิดว่ารถใครโอ้สวยจะนำ
ช่วยกันบ้าง
มากับใครครับผม
มากับแม่
โอ้แม่มาด้วยบอกไอ้แม่ โอ้แม่สวัสดีครับผมโอ้คิดดันเลย โควิดนี้หมดการจะเรียเลย
โอ้ยเตี้ยเลย
โอ้
น่าขึ้นรถอ่ะ
มันก็มาเดินมาทางน้องไงได้หนูเจ้าโตเนาะ
คือรถประพอง
เต้รถมันเนาะเตี้ย กันฟุ้นเรือมันละอ๋อเลยอิลกีกันเฮรุซัน <laughs> ครับผม เสือสันครับผมผู้สิทธิ์ครับ นี่ฮะ นี่ครับผม โอ้รถเยอะมากครับผมนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ โอ้สุดยอดมากๆครับผม นี่ทีมงานสำโรงทาบก็มาครับ โอ้ทีมงานสำโรงทาบครับนี่ครับ อีซูซุครับผม นี่ครับเครื่องเสียง เต็มที่ครับเสียงกลางครับวันนี้รูปคอปครับ ทีมงานจากสำโรงทาบครับผม เห็นปูนทรายครับช่วยกันน้ำด้วยครับพี่น้องนี่กิจชัยรุ่งเรืองครับนี่ กันชนโปรเฟียครับ เดก้าครับผม อันนี้ก็เดก้าครับ โอ้รถเยอะครับพี่น้อง ยังเต็มอยู่เลยครับข้างในหนึ่ง นี่ครับเดก้าครับสีเขียว นครตะยุโอ้ นี่ก็มาครับสามลากรึบตะโจ นี่ครับผมนครตะยุเมืองเครือนะ นิ่มมากครับซีรีส์ครับ เอา ตรงนี้ก็รถเสน่ห์ครับ เทอร์โบครับ เสน่ห์ครับ อันนี้ครับเป็น สวยครับผมสีเขียวครับ เอา ชมกันไปครับ รถหลายคันเดี๋ยวผมพาไปดูไม้นอนน้อยครับ ไม้นอนน้อยก็มากับเขาครับผมเอาดินมารถหนึ่งครับไม้นอนน้อย แต่100%ว่าอย่างนั้นครับไม้นอนน้อยครับ นี่ครับ ไม้นอนน้อย นี่ครับผมเสียโมดก็มาครับ เนื้อ เสียครับผมเนี่ย <laughs> ไม้นอนน้อยเราครับ ตามชาครับ นี่ครับ ตามซิ่งดินด่วนก็มาครับผมนี่ เราครับเซนนนท์นะ โอ้ให้เมียครับ สุดยอดเลยครับเซนนนท์นะ ชายใหญ่ครับ โอ้ รถเยอะครับ คันนี้สีกระเพมครับ สีเขียวผสมชมพูครับหลากหลายสี สามชาครับ นี่ สะอันก็มาครับอันนคร ใครก็ไม่รู้ครับ โอ้รถเยอะมากเดี๋ยวผมพาดูตาสดดาวลัดครับ ตาสดดาวลัดกำลังมาครับ เดี๋ยวผมจะพาสัมภาษณ์ตาสดดาวลัดครับ ผมจะพาดู ภายในสด ดาวลัดครับนี่ครับสายหลอนครับ โอ้สตังดาวลัดก็มาครับตาสดดาวลัดนะครับโอ้ย
อันนี้สายหลอนรอรถ
ต้อง สตังเมื่อคืนไปเอาใครมาครับ
โอ้มั่วแล้วอันนี้
ทีมงานครับผมโอ้ ทำเยอะแต่ผม พาดู เสียเกียรติครับ ทีมงานครับผม นี่ครับสะทึงฮะสะทึง สะทึง สะทึงสายร้อนมาแล้วครับ สหายสุรินทร์ครับ สะทึงครับผม ไม่ทราบว่ามีใครอยู่ด้วยครับผมพาไปดูครับ ใส่มาคนเดียวมาครับ โอ้โหสะทึง
สวัสดีครับสวัสดีปลาหมึกนะครับดีเจปลาหมึกครับสวัสดีครับผม
โอ้ย สะทึงครับสะทึงความเมียมาด้วยครับ นี่ครับผมโอ้ คันสวยๆครับใช้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมครับ สวยงามมากครับผม เสเกียรติครับเสเกียรติครับ เสเกียรติมากับใครครับนี่ นี่ครับผมทีมงานครับ
ลิ้นกันลิ้นกัน
โอ้ ทีมงานไหนเท่เลยวะ โอ้ สุดยอดครับทีมงานครับผม นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับหินปูนทรายดินครับ งานนี้ครับสร้าง โหแน่นอนครับนะฮะเราบ้านไฟไหม้เราก็ช่วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนิคกี้สายฮานะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โอ้คันนี้สวยครับ โอ้เครื่องน้องมะนาวสวยงาม โอ้ อาจารย์แม็ก โอ้ อาจารย์โอ้ เอ็งมาเมื่อไรหนู มาเมื่อไรเด้อ โอ้ทีมงานครับสวยครับทรีซับคันนี้ รีรี่ครับ โอ้สบิวก็มาครับนั่นสบิวเดินมานะครับ โอ้คันนี้เด็กก้าสวยงามครับโอ้ ชนนะ สวยงามสบิวสบิวมาแล้วสบิวมาแล้วครับผมเว้ยสบิวอะ นี่สบิวเราครับสบิวอะ
สลิด
สบิว
สลิดสลิด
โอ้ นี่ หัวกันซีไปที่ไหนครับนี่ ทีมงานจากบุรีรัมย์ครับผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับเอา ปูนมาครับ ช่างครับผม เดี๋ยวกันเข้าไปเรื่อยๆครับ โอ้ จิ้งหรีดร้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว้ายังไม่หมดครับผมคือว่า รถเยอะมากครับเดี๋ยวผม ลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิคกี้สายฮาด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ